เรื่องอะไรคะ คุณจะไปไหน ผมเจ็บ ที่ เขาไม่รักครับ
เพื่อนคนหนึ่ง
เฮ้ เจ็บเว้ยเจ็บไงมึงเข้าใจป่ะ
แอบรักเธอ เก็บงำความลับนั้นอยู่ภายใน
เจ็บ
ก็ไม่เคยเปิดเผยไป
จี๊ด เขาไปกับ
ด้วยกลัวจะเสียใจ
หนุ่ม
และเสียเธอ
เขาไปกับหนุ่มหน้าสาวเอ็ด แค่เนี้ยโอ้โห
บังอยู่ตั้งนา
เขามองว่าความรู้สึกผมมันแค่ของล้อเล่น
น และมันอัดอั้นใจ
โทรไม่ติดหรอกเขาติดสาย
ยิ่งเราใกล้ชิดกันยิ่งหวั่นไหวเธอสบตากลับหลบตาเธออยู่เรื่อยไป ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ
เขาบอกว่าคุณก็แค่ทางผ่านตอนเราเหงา
แต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป
ผมมันโง่ที่ไปรักคุณ
เจ็บนี้ไม่โทษใครวะพี่
พอกาออกเลยไม่ต้องเปิดแล้วแมสเซจพอ